เด่น10หน่วยบน สูตรที่6งวด16กุมภา 67พร้อมแล้วไปชมกันได้ครับ จะมาต่อหรือไม่ ไม่มีใครรู้ นอกจากโลกอนาคต งวดที่1 3 4 6 0 3มา3งวดที่2 1กับ2ออก7 2มา2ระวังนะครับเลขมาแล้ว อาจจะมาต่อ หรือ อาจจะไม่มา งวดที่3 1กับ2ออก7 2งวดที่4 9กับ0ออก0 5งวดที่5 2กับ3ออก3 0มา3งวดที่6 5กับ3ออก5 3มา3งวดที่7เด่น2กับ3ออก8 2มา2งวดที่8 8กับ9ออก7 8งวดที่แล้วสูตรนี้ก็มานะ ก็มาแล้วก็ไปหรือเปล่า ไป ไม่มาต่อ หรือมาต่อ ดูกันไปครับแล้วค่อยมาวิเคราะห์ สูตรที่9 1กับ2ออก1 2มา2ตัว งวดที่10เด่น9กับ0ออก02นะครับคนที่ชอบเสี่ยงโชค ชอบลงทุนทางด้านตัวเลข ก็ดูไว้เป็นข้อมูล3กับ4ออก4 6มา4งวด12เด่น10หน่วยบน4กับ5เลขที่ออก51มา5วันที่13เด่น0กับ1ออก9 0มา0วันที่14 8กับ9ออก9 7มา9 15 6กับ7ออก5 7มา7วันที่16เด่น4กับ5ออก4 4มา4งวดที่17เด่น8กับ9ออก7 9มา9นะครับงวดที่18 6กับ7เห็นไหมครับงวดนี้ สูตรนี้ก็มาต่ออาจารย์บอกไว้ว่า ให้จับคู่เลยเอาสัก2สูตรเลือกเอานะ มา6ออก6 3เอาละงวดนี้เด่น1กับ2งวดวันที่16กรกฎาคมไม่ใช่16กุมภาพันธ์67 16กุมภาพันธ์67นะครับ1กับ2จะมาหรือไม่มา รอดูสูตรต่อไปนะครับยัง ไม่ต้องวิเคราะห์ดูกันไปก่อน ครับ ดูกันไปก่อน เด่น10หน่วยบนนะครับ6 1กับ2 1 กับ 2 สูตรที่ 6 นะ โพสต์ตามจริงนะครับ สูตรที่เดินต่อ ส่วนสูตรที่ไม่เดินก็ข้ามไปก่อนนะครับค่อยว่ากัน หาสูตรมาเสริม หรือว่า ใช้สูตรเดิมเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ อันนี้ สูตรที่ 6โอเคนะครับชอบสูตรไหน ไม่ชอบ สูตรไหน ชอบเพราะ อะไร คอมเมนต์ไว้ได้ครับ เป็นไงครับเลข อาจารย์ น็อตเกลี้ยงงวดที่แล้ว กระแส มันมา จนหน้าวิตกนะ คนก็แห่แหนกันไป ของเรานี่มีสถิติให้ดูครับนี่เข้า งวดที่แล้วมา6นะ หรือจะให้เข้าส่งเพิ่ม นะ หรือจะให้อาจารย์เข้าส่งเพิ่ม นั่งตัวสั่นหวั่นไหวปับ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  นะ เอายังไงดี หรือจะเอาแค่คำนวณก็พอ ถ้าให้อาจารย์เข้าส่งอีกก็ จะประคุณรุนช่องไม่อยากจะคิด โอเคครับกดติดตาม ด้วยนะครับ ที่มุม ขวามือล่างนะครับที่ติดตามนะครับกดไว้เลย กดติดตามฟรีครับไม่ต้องเสียตังค์แต่ถ้าจะดูข้อมูลที่อาจารย์ สรุปน้อยชุดนะ ถูกบ้างผิดบ้างนะแต่ก็ ไม่เสียหายครับ มันถูกอยู่เรื่อยๆนะ เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวหาว่าชี้นำอีก สมัครใต้คลิปวิดีโอก็ได้ครับรายเดือนนะ หรือจะราย12 เดือนก็ว่ากันไป โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ กดติดตาม จิ้มให้แรงๆเลยครับ หรือจะใช้ค้อนจิ้มหน้าจอเลย